ป้า
ซิว่าวันนี้จะมาเรียนเรื่องสีใหม่ใช่ไหมลูก
สีไหม
สีอะไรมั่ง
สีแดง
ไหน which one is red? ไหนหยิบ red นะ
นี่
ไหน red ไหน red หยิบดีๆ ไหน red ไหน red? No, that one is อะไร
โอ้
ไหน เอาใหม่ เอาใหม่ เอา red red color.
Yes.
That one is brown.
Now.
Which one is red? Yeah, red color. เอาเข้าปากอืมเก่งมาก เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง Clap your hand. มันเปื้อนมือแล้วโอเค The next one. Can I get green color? Green. Not that one. That one is blue. อ้าว ยังไม่ถูกเลย เอาเข้าปากได้ยังไง ขี้โกงนี่นะ โอ้ยโอ้ยหล่นแล้วช่างมันลูก เดี๋ยวเอาไปทิ้ง เดี๋ยวเอาไปทิ้งลูก No, no, no. เอาไปทิ้งนะ Put it into the bin. เอาไปทิ้งอ่ะไปทิ้งในขยะไป go ไป โอเค Good, good. Come back, come back.
ไอ้จิ้งไอ้
ทิ้ง
กระเป๋า
ทิ้งในขยะลูก โอ้ย ปากเปื้อนเลย Can I get green color? ไหนอะ green ไหน green ไหน green
นี่
เย้ green เอาเข้าปากเลย เย้ เก่งไหม
มันเปื้อน
ซิว่าเก่งไหม มือเปื้อนแล้วมาเอามาเช็ดพุงหมามาได้ยังไงล่ะ <laughs> อ่ะ พร้อมไหมพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมต่อยัง
พร้อม
อ่ะ สุดท้ายแล้ว yellow color.
เนี่ย
เย้ yellow color. Good, good, good. อ่ะ bye bye ท่านผู้ชมซะ bye bye ท่านผู้ชมซะเร็ว
อืมอืมอืม
bye bye ท่านผู้ชมเร็ว Say สิ say something. Bye bye.
บาย
ซิว่าไปก่อนนะคะ Bye.